ท่าพักแถว ประโยชน์ของท่า ท่าพักแถวเป็นการผ่อนคลายอิริยาบถโดยไม่อยู่ในรูปแถว ในระยะเวลาไม่นาน แต่ยังคงอยู่บริเวณใกล้ที่รวมพล พร้อมกลับเข้าแถว คำบอกคำสั่ง เป็นคำบอกรวด ใช้คำบอก พักแถว
พักแถวจังหวะ อึ้ง
เมื่อได้ยินคำบอก พักแถว จังหวะที่หนึ่ง ให้ผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติท่ากึ่งขวาหัน โดยไม่ชิดเท้า
พักแถวจังหวะ สอง
เมื่อได้ยินคำบอก พักแถว จังหวะที่สอง ให้ผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติเตะเท้าซ้ายไปข้างหน้า จนขาซ้ายเหยียดตึง พร้อมกับยกมือทั้งสองขึ้นมาระดับหน้าอก ห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือ กำมือหลวม บิดหลังมือขึ้น และกางข้อศอกเล็กน้อย จากนั้น ตบเท้าซ้ายลงบนพื้นเต็มฝ่าเท้าอย่างแข็งแรง ส้นเท้าขวาเปิด พร้อมเปล่งเสียง เฮ้ แล้วก้าวเท้าขวาวิ่งออกนอกแถวทันที
พักแถว